เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่มองไปที่ก้อนเมฆปลั๊กไฟ หรือแม้แต่กองเสื้อผ้า แล้วจู่ๆก็ เฮ้ย เห็นเป็นหน้าคนเฉยเลย เรื่องแปลกๆที่เราหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ จริงๆ แล้วมันคือทักษะการเอาตัวรอดลับๆ ที่ซ่อนอยู่ในสมองของเรานี่แหละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีใครเคยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะเห็นอะไรบางอย่างที่เหมือนผีอยู่ในความมืดบ้างไหมครับ คือในความมืดสลัวๆตอนกลางดึกเนี่ยนะ มันมีเงาตะคุ่มๆอยู่ตรงมุมห้อง รูปทรงมันเหมือนคนเป๊ะเลย เหมือนกำลังยืนจ้องเราอยู่ โห ตอนนั้นหัวใจนี้เต้นรัวเลยใช่ไหมครับ เหงื่อแตกพลักๆ ความกลัวนี้มันเกาะกินหัวใจเลยทีเดียว แต่พอเรารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เอื้อมมือไปเปิดไฟ พรึบ แสงสว่างจ้าขึ้นมา อ้าว ที่แท้มันก็แค่กองเสื้อผ้าที่เราโยนพาดไว้บนเก้าอี้นี้เอง โล่งอกไปที แต่คำถามคือ แล้วทำไมสมองของเราถึงชอบเล่นตลกแบบนี้กับเราล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ เรามาหาคำตอบกันดีกว่า ปรากฏการณ์ที่เราเห็นอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อ มันมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ และนี่แหละครับ คือคำตอบว่าทำไมเราถึงเห็นภาพอะไรแบบนั้น ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Pareidolia ครับผมขอพูดช้าๆนะครับ Pareidolia คำนี้มาจากภาษากรีกสองคำมารวมกัน คือคำว่า para ที่แปลว่าผิดปกติ กับ eidolon ที่แปลว่าภาพ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สมองของเราพยายามจะหา pattern ที่คุ้นเคยจากสิ่งต่างๆ รอบตัว โดยเฉพาะเลยนะ คือการเห็นเป็นหน้าคนจากจุดจากเงาหรือจากแสงที่จริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรเลย ตัวอย่างคลาสสิกนี่มีเยอะแยะเลยนะครับ อย่างเคสที่ดังมากๆก็คือใบหน้าบนดาวอังคาร ในภาพถ่ายจากนาซาสมัยก่อน หรือบางทีก็เห็นเป็นภาพบุคคลสำคัญทางศาสนาบนขนมปังปิ้ง แต่ถ้าเอาใกล้ๆตัวเราเลยนะ ก็พวกปลั๊กไฟไงครับ ที่ดูเหมือนกำลังทำหน้าตกใจใส่เราตลอดเวลา หรือแม้แต่รถยนต์ลองสังเกตดูสิครับ ไฟหน้าก็เหมือนตา กระจังหน้าก็เหมือนปาก เห็นไหมคะว่ามันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ ทีนี้คำถามที่สำคัญเลยก็คือ แล้วทำไมสมองต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะคำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะว่านี่มันไม่ใช่ข้อผิดพลาดของสมองเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดชั้นยอด ที่ถูกฝังลึกมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรานู่นเลยครับ นักวิทยาศาสตร์เขามีคำอธิบายที่เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เรียกว่าสถานการณ์เสือปะทะก้อนหิน อ่า ลองจินตนาการว่าเราเป็นมนุษย์ยุคหิน เดินอยู่ในป่าทึบ แล้วเห็นเงาตะคุ่มๆในพุ่มไม้ ทางเลือกที่หนึ่ง ถ้าสมองเราบอกว่า เอ้ย แค่ก้อนหินนะ แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ปรากฏว่ามันคือเสือ จบเลยใช่ไหมครับ แต่ทางเลือกที่สอง ถ้าสมองเราเห็นเงาปุ๊บ แล้วตีความไปก่อนเลยว่า เฮ้ย นั่นมันหน้าเสือ แล้วเราวิ่งหนีสุดชีวิต ต่อให้สุดท้ายมันจะเป็นแค่ก้อนหินจริง ๆ เราก็อาจจะรู้สึกหน้าแตกนิดหน่อย แต่ที่สำคัญคือเรารอดตายครับ เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือธรรมชาตินะคะได้คัดเลือกสมองที่ขี้ระแวง หรือตาฝาดไว้นี่แหละ ให้เป็นผู้รอดชีวิตเพื่อส่งต่อยีนมาถึงรุ่นเรา การคิดไปก่อน การระวังไว้ก่อน มันคือสิ่งที่ทำให้บรรพบุรุษของเรารอดมาได้ ดังนั้น การที่เราเห็นผีในกองเสื้อผ้า จริง ๆ แล้วมันแปลว่าสมองส่วนการระวังภัยของเราเนี่ยยังทำงานได้ดีเยี่ยมอยู่นั่นเองครับ แล้วสมองส่วนไหนกันแน่ ที่เป็นเจ้ากี้เจ้าการ เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราเห็นอะไรแบบยูต้องบอกเลยว่ามันมีพื้นที่พิเศษในสมองที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ พื้นที่ส่วนนี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า Fusiform Face Area หรือเรียกย่อๆว่า เอฟ เอฟ เอ ครับ เจ้า เอฟ เอฟ เอ เนี่ยมันเป็นเหมือนหน่วยประมวลผลพิเศษของสมองที่ถูกปรับจูนมาเพื่อการจดจำและประมวลผลใบหน้าโดยเฉพาะเลย แล้วมันก็ทำงานได้เร็วแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ แทบจะในเสี้ยววินาทีเลย คือทันทีที่ตาของเราเห็น pattern ง่ายๆ อย่างเช่น จุด สอง จุดกับเส้นอีกหนึ่งเส้น เจ้าสมองส่วน เอฟ เอฟ เอ เนี่ยจะปิ้งทำงานขึ้นมาทันทีเลยครับ แล้วก็สรุปผลเลยว่า เฮ้ยนั่นมันหน้าคน ก่อนที่สมองส่วนเหตุผลของเราจะทันได้ทำงานด้วยซ้ำ คือมันจะมาทีหลังแล้วค่อยบอกว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ นั่นมันแค่ปลั๊กไฟนะ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราเห็นหน้าคนในสิ่งของต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือเรื่องที่น่ากังวลอะไรเลยนะครับ กลับกันเลย มันคือสัญญาณที่ดีที่บอกว่าสมองของเรายังแข็งแรงและทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบต่างหาก พูดอีกอย่างก็คือ การเห็นใบหน้าในก้อนเมฆ มันไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบ แต่มันคือเสียงสะท้อนจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของบรรพบุรุษเราในอดีต ที่ยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็คอยปกป้องเราอยู่ในทุกๆวันนี้ครับ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่เห็นหน้าคนยิ้มยิ้มๆในฟองกาแฟ หรือเห็นก้อนเมฆเป็นรูปไดโนเสาร์ก็ลองยิ้มตอบกลับไปได้เลยครับ เพราะนั่นแหละคือหลักฐานชั้นดี ว่าเรามีสมองที่เปี่ยมไปด้วยจินตนาการ และที่สำคัญคือ มันพร้อมที่จะปกป้องเราอยู่เสมอ แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ ใบหน้าที่แปลกที่สุด หรือน่าประหลาดใจที่สุดที่เคยเห็นในสิ่งของต่างๆ รอบตัวเนี่ย มันคืออะไร ลองนึกย้อนกันดูสิครับ ว่าสมองของเราเคยสร้างสรรค์ภาพอะไรเจ๋งๆ ให้เราได้ทึ่งกันมาแล้วบ้าง